เออ อ๋อมาออยตั้งแถว
ขอให้ท่านภาคภูมิภาคบารมีความสำเร็จสิ่งใดขอให้ท่านได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไวๆ
โอ้ช้าง โอ้วันนี้เขาเอาตัวน้อยๆมาด้วยเนาะปีนี้ปีนี้เอาตัวน้อยมาด้วย
ก็ตรงนี้ไหมอาจารย์ต้ม
ช้าง
ต่อจากช้างเลยได้ไหม
เออ
ตั้งตรงนี้เลยต่อช้างเลย ต่อจากช้างเลยนางรำนางรำ
อันนี้ไม่พ่อ ตัวเดิมบ่ ใช่ไหม
ตรงไหน
เออ
อยู่หน้าช้างนะครับ
ปกติมันมีสามตัวมันแม่นติปีแล้วปีที่แล้วอ่ะ
หน้าช้างเลยต่อ
ปีนี้เอาตัวน้อยๆมาน่ะ
จากเด็ก
<laughs>
ต่อจากคณะเทพบุตรเลยใช่ไหม
ครับครับเออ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  โอ้ย
ต่อหลังช้าง ไปหลังช้างครับหลังช้าง เราจะเดินช้างแล้วอยู่หน้าใบสี เอาเนี่ยแหละ
ขบวนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะเป็นขบวนบายศรีนะคะ แห่บายศรี
เออ
ช้าง
เอาแมว
นางรำนะครับรถขบวนใบสีนำหน้าใบสีโอเคหน้าใบสี ได้ครับ
<laughs> ไปซ้ายไปซ้าย <laughs> เออกลับ
ได้ไหม เรียนเชิญครับประธานกิตติมศักดิ์ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ทรงบารมีทุกท่าน
ครับ ไหน
ไหนหน่อยลูก
อ๋อป้าป๋าต่างๆวี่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 แปลว่าอะไรอะเหรอ ฮะเออ
ค่ะ
เออ
วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ารถไฟหวานท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหินโอมนะคะ
อาจารย์ต้นจากผู้วท่านยืนท่านจะต้อง
ท่านสารวัตร ป้องกันและปราบปรามสภแก้งคอท่านประเสริฐน้อยหนันนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขามนะคะที่ให้เกียรติร่วมขบวนในครั้งนี้ค่ะ
มีใครที่วิ่งรถเข้าไปเอาใบสีมาให้หน่อยได้ไหม
<laughs>
แม่แม่นี่ มาร่วมได้นะครับ รู้สึกว่าจะไม่ทันนะเราต้องปล่อยขบวนแล้ว
เรียนเชิญท่านที่แต่งผ้าไทยสวยๆงามๆร่วมขบวนนะคะ
มา เชิญนะครับเชิญ
เรียนเชิญทุกท่านค่ะ
มาเลยครับมาเลยร่วมในขบวนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราประกวด